เฮ้ย เฮ้ย ตึง ไอ้ยะ เชือกตึงพี่น้อง นี่ เชือกตึง เอาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะหาปลาไหลไปขายกันนะครับ ส่วนเซนุก็หาหอยนะครับผม เดี๋ยวเซนุจะหาหอยแล้วก็เอาไปทำกับข้าวนะครับ ก็ติดตามของช่องเซนุได้ เซนุอาหารป่านะครับ ส่วนผมจะไปหาปลาไหลนะครับผม เดี๋ยวเราจะหาปลาไหลไปขายนะครับ เพราะว่าวันนี้วันพุธนะครับผม มีตลาดนัดตอนเย็น ผมจะพาลูกสาวผมไปตลาดไปเล่นสไลเดอร์นะ ฉะนั้นต้องหาปลาไหลไปขายเพื่อจะเอาเงินไปซื้อขนมซื้อกับข้าวให้พ่อแม่กินนะครับ ให้ลูกกินนะครับ ไปดูว่าภารกิจจะสำเร็จไหม เป็นครับ เจอแล้วหนึ่งรูครับผม โอ้ย หาจนตาเหลือกเลย ไหนเอ่ย ไม่กล้าเข้าไปใกล้รูครับ นี่ นี่ นี่พี่น้อง รูมันขึ้นข้างบนไปนู่น แล้วก็มีรูลงน้ำครับ นี่ครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแหย่นะ มองไม่เห็นนะพี่น้อง <laughs> มันกล้องโกโปรมันมืดนะครับผม เนี่ย เอาเป็นว่ารูสวยพอสมควร เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บนึง เบ็ดโชกุนเบอร์ 8 เบอร์ 9 นะครับ เหยื่อที่ใช้เป็นเหยื่อเนื้อหมูหมักกับไข่แดงนะครับผม ห่อมาสองชั้นเพราะว่าถุงแรกมันรั่วครับ เพิ่มความคาวนะครับผม ที่หมักไข่แดงเนี่ย ปลาไหลกินดีนะครับ ปลาไหลชอบ เอาละ เดี๋ยวเราจะแหย่เข้าไปนะครับ กล้องตั้งลำบากนะพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่จำกัดครับ ปึ๊บ แหย่ไปแล้วครับผม ไม่รู้ว่าตัวอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนนะครับ เอาละ รอครับ รอดูผลงานครับ เพราะรูมันไปข้างบนนู่นครับ มาเจออีกรูหนึ่งครับผม มาเจออีกรูหนึ่งครับผม รูใหญ่พอๆกับรูแรกเลยครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงครับผม ไปดูครับ อุ้ย มดกัด เรามาลุ้นปลาไหลกันนะครับ ใส่สามสี่คัน เอ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารู กู้มาหมดนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะกินเลย เงียบกริบพี่น้อง แถมเปิดไปเจองูอีก โอ้ ถอยมาดีกว่าครับ มีรูนี้เวิร์กสุด ดูว่าจะกินไหม ถ้ากินก็มีคลิปลง ถ้าไม่กินก็ไม่มีคลิปลงครับ เฮ้ย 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 ตึง ไอ้ยะ เชือกตึงพี่น้อง นี่ นี่ เชือกตึง เอาแล้ว เอา ขออนุญาตยังไงก็ขอลงนะครับผม เพราะว่ารูมันใหญ่นะฮะ อ่ะ ตั้งกล้องแป๊บนึง อุ๊ย ผมว่าติดชัวร์ครับ มันดึงเชือกไปครับ ติดชัวร์ติดชัวร์ ดูว่าตัวใหญ่ไหม ขอให้ติดนะ ขอให้ติดนะ เวลาสู้กับปลาไหลถ้าเกิดเขาสู้กลับอย่าไปสู้ตามนะ อุ้ย โอ้โห สวยนะครับผม โอ้ ปลาไหลตัวแรกครับ ของหลายเดือนนะครับ ตั้งแต่เริ่มเข้าหน้าฝนหน้าทำนา โอ้โห โอ้สวยนะครับผม แจ๋วๆครับ ไม่ กว่าจะได้ เอาละครับ มีคลิปลงแล้วครับผม โอ้ ตัวแรกในฤดูฝนครับ ที่เรียกว่าตัวที่สองที่สามเนี่ยแต่นานมากกว่าจะได้ครับ พยายามมาสิบสิบครั้งครับผม หลุดบ้างอะไรบ้าง ไปเกษียณนู่นครั้งก่อนนู่นก็หลุดครับผมโดนว่าแสดง ก็ใส่มาตั้งหลายครั้งก็ไม่ได้ลงเพราะว่ามันไม่กินเลยพี่น้อง มีครั้งนี้แหละเนี่ยใส่ประมาณ7รูกินดูรูเดียว กินตัวเดียวครับผม โอ้โอเคครับผมไปได้ คลิปแล้ว <laughs> โอ้ เหนื่อยมากครับหลายชั่วโมงกันดิ3-4 ชั่วโมงนะครับมาเนี่ยครับผมไป เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวจะว่ากันอีกทีนึง น่าจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเซียนนุครับผม ไปครับ ขอบคุณที่รับชมครับ